ทีนี้นะคะชวนคุณผู้ชมมาดูค่ะสถานการณ์น้ำว่า ปัญหาน้ำเค็มรุกมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆค่ะอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะปกติเราอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะให้คุณผู้ชมดูจอพร้อมกันเลยนะคะก็คือว่าด้านบนเรามีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะคะรวมถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทั้งหมดของน้ำจืดจากเขื่อนนะคะที่ไหลมาที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะผ่านเขื่อนเจ้าพระยาค่ะจากนั้นจะผ่านสถานีสูบน้ำประปาสำแลที่ส่งน้ำให้คนกรุงเทพแต่พื้นที่บางกระเจ้านะคะอยู่พื้นที่เกือบปลายน้ำเลยทีเดียวส่วนใหญ่เขาเจอปัญหาน้ำเค็มรุกอยู่แล้วพอเจอปัญหาน้ำเค็มรุกแบบนี้นะคะก็อาจจะเขาทำให้มีเหตุผลในเรื่องของการซ้ำเติมมากขึ้นคราวนี้มาดูค่ะว่าปัญหาที่บางกระเจ้านั้นนะคะได้รับผลกระทบอะไรบ้างค่ะง่ายๆเลยค่ะจุดแรกนะคะที่เขาได้รับผลกระทบก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำนะคะน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำเค็มรุกนะคะปัญหาน้ำเสียแล้วก็รวมถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากนั้นยังมีเรื่องของปัญหาของดินค่ะแล้วก็ปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายปัญหาพื้นที่สีเขียวรวมถึงอีกหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่บางกระเจ้ามีทั้งหมด6ตำบลค่ะพื้นที่เหล่านี้ถือว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างมากค่ะและที่สำคัญนะคะดิฉันอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบางกระเจ้านั้นนะคะเป็นผลกระทบต่อเนื่องยาวนานค่อนข้างมากค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหลายพื้นที่เลยชวนคุณผู้ชมมาดูพื้นที่บางกระเจ้ากันบ้างนะคะเอาเป็นว่าดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูเมื่อตอนวันที่ 12 มีนาคม 2566 นะคะจะบอกว่าพื้นที่ด้านล่างนี้นะคะติดทะเลมากที่สุดห่างจากทะเลประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะจุดนี้นะคะมีน้ำเค็มรุกขึ้นมาถึงประมาณ 7.11 นะคะกรัมต่อลิตรค่ะถัดมานะคะมันเป็นเหมือนกระเพาะหมูนะคะในจุดที่2นะคะจุดนี้อยู่ที่ประมาณ 5.28 กรัมต่อลิตรนะคะและถัดมาอีกด้านหนึ่งที่เป็นหมายเลข1ตรงบริเวณนี้นะคะก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณ 1.86 แต่ว่าในพื้นที่บางกระเจ้านะคะในจุดนี้นะคะเวลาน้ำที่เข้ามาเขาจะปล่อยตามร่องสวนนะคะเมื่อวันมีนาคมที่ผ่านมาก็คือน้ำเข้าไปอยู่ที่ประมาณ3กรัมต่อลิตรก็ถือว่าเป็นน้ำเค็มค่อนข้างรุกเข้าไปพื้นที่นะคะขณะเดียวกันค่ะมาดูพื้นที่นะคะทางด้านของ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้กันบ้างนะคะวันนี้สถานการณ์ที่อยู่ใกล้ทะเลที่สุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 7.03 กรัมต่อลิตรนะคะถัดไปขึ้นไปด้านบนค่ะน้ำรุกขึ้นมาไม่มากอยู่ที่ 2.36 กรัมต่อลิตรนะคะขณะเดียวกันบริเวณพื้นที่ของกระเพาะหมูด้านในน้ำที่เกษตรกรไหลเข้าบริเวณร่องคลองเข้าไปนะคะอยู่ที่ 0.33 กรัมต่อลิตรแต่จริงๆแล้วเกษตรกรนะคะบอกว่านะคะพื้นที่ที่เกษตรจะต้องได้รับผลกระทบก็คือว่าต้องไม่เกิน2กรัมต่อลิตรค่ะแต่ว่าสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นที่เห็นว่ามันน้อยกว่าในวันนี้เนื่องจากว่า 2-3 วันที่ผ่านมานั้นนะคะก็คือมีฝนตกลงมาแต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนักนะคะ เอาละค่ะทีนี้คุณผู้ชมนะคะลองมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะว่าเรื่องแรกปัญหาของน้ำที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของปัญหาน้ำเค็มรุกในพื้นที่อีกค่อนข้างเยอะนะคะและนี่เป็นปัญหาครั้งใหญ่ที่โลกร้อนเกิดขึ้นที่กำลังเผชิญค่ะล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าหลายพื้นที่นั้นก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องนี้และนี่เป็นปัญหาพื้นที่บางกะเจ้าที่กำลังเผชิญกับปัญหาโลกร้อนซึ่งถือเป็นเงื่อนไขแรกๆที่ส่งผลกระทบนะคะในเชิงอนาคตด้วยนะคะตอนนี้นะคะปัญหาเรื่องนี้นะคะมี ข่าวล่าสุดนะคะจากทางด้านของนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาออกมาเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับนะคะให้สถานการณ์น้ำเตรียมพร้อมรับมือกับฝนและปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างเร่งด่วนค่ะขณะเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้มีแนวโน้มว่าสถานการณ์เอลนีโญมีความรุนแรงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปีหน้าจะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญค่ะเพื่อลดความเสี่ยงมีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยว่าการสิ้นสุดฤดูฝนในปี 2566 ปริมาณน้ำต้นทุนนะคะณวันที่ 1 พฤศจิกายนเพียงอยู่ที่ประมาณ60% ถึง 70% ค่ะจึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพร้อมรับมือและเน้นให้มีการอุปโภคบริโภคอันดับแรกรวมถึงการป้องกันการยืนต้นตายของผลไม้รวมถึงอุตสาหกรรมและการรักษาระบบนิเวศพร้อมกันนี้ยังกำชับให้เกษตรกรวางแผนการใช้น้ำเพื่อลดปัญหาการเสี่ยงขาดแคลนน้ำนั่นเองค่ะ
ค่ะ คุณ
ขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ทางสทนช.เขาก็กำชับนะคะให้หลายหน่วยงานนั้นนะคะเน้นในเรื่องของสถานการณ์การกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการน้ำนั้นเขามีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
12 มาตรการค่ะโดยเฉพาะการรองรับฤดูฝนเพื่อรองรับน้ำ 12 มาตรการตั้งแต่เริ่มการชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนทิ้งช่วงรวมถึงการบริหารจัดการลุ่มน้ำและการบริหารจัดการแหล่งน้ำเตรียมพร้อมซ่อมแซมบำรุงอาคารวางแผนเครื่องจักรเครื่องมือการประชาสัมพันธ์สร้างเครือข่ายประชาชนเร่งพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำซักซ้อมแผนล่วงหน้าเพื่อประสิทธิภาพการระบายน้ำตรวจสอบความมั่นคงและความปลอดภัยเขื่อนขณะที่ชลประทานเองนะคะก็เตรียมกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ลองไปฟังเสียงกันค่ะ
เรามีการประเมินอยู่นะครับ ซึ่งในตัวที่ผมบอกว่าที่ผมสามารถพูดได้เลยไงว่า น้ำฤดูแล้งเนี่ยผมใช้ประมาณ 5,000 5,000 เนี่ยระบบนิเวศ กับอุปโภคบริโภคมันต้อง 100% นะครับ หรือต้องเกิน 100% ด้วย แต่สิ่งที่แปรผันคือภาคการเกษตร ถ้าเกษตรกรปลูกมากเนี่ย มันอาจจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องเจียดน้ำที่เราใช้เพื่อระบบนิเวศกับ อุปโภคบริโภคเนี่ยที่เราปล่อยมาบางครั้งก็อาจจะมีส่วนที่เหลือบ้างเนี่ย นำไปเพื่อการเกษตรเพื่อช่วยเหลือไม่ให้เกษตรกรเนี่ย เกิดความเสียหายถ้ามีการตัดสินใจเพาะปลูกไปแล้ว นี่ครับก็เป็นมาตรการที่เราคิดไว้นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าฤดูนาปลังในปีแล้งที่จะถึงเนี้ย 67/68 เนี่ย นาปลังเป็นไปได้ไหมว่าถ้าสถิติน้ำมีประมาณ 9,000 ที่เคยปลูก 4 ล้านเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่านาปลังจะปลูกน้อยกว่านั้น เนี่ยครับคือมาตรการที่มันต้องออกไปแล้วก็มันต้องมีสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องช่วยมาว่าถ้าเกษตรกรไม่เพาะปลูกจะให้เขาทำอะไร
นั่นคือความพยายามของสทนชนะคะที่พยายามจะมาแก้ปัญหาค่ะคุณผู้ชมแต่คงต้องย้อนกลับมาที่ชาวบ้านบางกระเจ้าเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เขาได้รับผลกระทบกันหนักแค่ไหนนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะชาวบางกระเจ้ามีหลายปัญหาเลยทีเดียวลองมาดูปัญหาแรกๆของเขากันก่อนค่ะภาพนี้นะคะก็คือว่าเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำนะคะอันดับแรกเนี่ยน้ำของเขานะคะเจอปัญหาน้ำเค็มรุกยาวนานนะคะที่สำคัญค่ะความสำคัญที่เกิดขึ้นนั้นนะคะนอกจากปัญหาเรื่องนี้แล้วยังมีในเรื่องของปัญหาดินเค็มจากปัญหาน้ำเค็มรุกที่เข้ามาด้วยค่ะพอเจอปัญหาดินเค็มนะคะพื้นที่ทำการเกษตรก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้ดีมากนักนะคะเพราะว่าเขาปลูกพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่สีเขียวของเขาเนี่ยนะคะตอนนี้กำลังลดน้อยถอยลง แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆนะคะก็เริ่มหายไปถัดมาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะที่บริเวณนั้นมันก็มีทั้งปัญหาเรื่องของ โรงงานอุตสาหกรรมที่เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็คนก็เริ่มที่จะเข้าไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมมีการจัดสรรที่ดินการแบ่งที่ขายและข้อสำคัญก็คือปัญหาเรื่องกฎหมายควบคุมอาคารและการกฎหมายควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ที่จะมีการอนุรักษ์นั่นเองค่ะเห็นไหมล่ะคะคุณบุษลินความสำคัญของปัญหาเขามีหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียว
ค่ะตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมนะคะไปฟังเสียงสะท้อนของคนในพื้นที่นะคะเป็นประธานใช่ไหมคะคุณนิตยาประธานองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะในพื้นที่ว่าเขาบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้พบเจอกันบ่อยค่ะ
แต่ขณะนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปมาก เรื่องสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือหนึ่ง เรื่องของสภาพ ภูมิอากาศ อันที่สองก็คือเรื่องของน้ำ น้ำเกิดจากการที่เราสร้างอะไรต่างๆที่ลืมคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเช่นตั้งแต่การสร้างเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อน บางไทรการท่าเรือ ของลัดโพพวกนี้มันมีส่วนทำให้น้ำเค็มเนี่ยล้ำเข้าไปขึ้นมามากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อมีการกั้นเขื่อนน้ำที่จะเคยไหลโดยธรรมชาติเพื่อจะดันน้ำเค็มเนี่ยมันก็น้อยลง การขุดลอกสันดอนของท่าเรือขนาดใหญ่ รวมๆ20-30 ปีมาแล้วเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ยลุกลามไปเรื่อยๆ เพราะนั้น เราเลยทำให้เราเนี่ยพื้นที่หมื่นกว่าไร่เนี่ยอยู่รอบๆน้ำเค็ม รอบๆแล้วที่นี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำพอเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยน้ำมันซึมได้ตลอดเวลาทันทีที่น้ำเค็มสูงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นน้ำจะแพร่เข้ามาในดิน น้ำที่เคยเก็บกักไว้ในสวนราชสาก็จะเค็ม
พอเห็นปัญหาแบบนี้นะคะมีนักวิจัยในชุมชนเขาพยายามสร้างความร่วมมือลองไปฟังเสียงกันค่ะ
งาน วิจัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำในชุมชนบางกะเจ้าเนี่ยมีปัญหาหลักๆนะคะ หลายๆเรื่องแต่เรื่องที่เด่นชัดมากคือการลุกล้ำของน้ำเค็มซึ่งมันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นผลจากเรื่องของ climate change ด้วยแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องการต้นทุนน้ำจืดนะคะมาช่วยซึ่งภายในอาจจะไม่พออาจจะต้องการจากภายนอกซึ่งมันก็จะต้องมีการลงทุนและมีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆซึ่งก็มีความยุ่งยากบางประการอีกอันนึงก็คือเรื่องของการน้ำเน่าเสียในคลองซึ่งมันมากขึ้นเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการไหลเวียนของน้ำการจัดระบบบริหารจัดการน้ำในคลองก็อาจจะไม่ค่อยดีอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะ แล้วก็การจะต้องมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะเห็นไหมล่ะคะปัญหาเรื่องน้ำของเขามันยังต้องรอการแก้ไขปัญหากับการสร้างการมีส่วนร่วมอีกเยอะค่ะ
ค่ะช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณนิตยาด้วยนะคะที่มาวิเคราะห์ปรากฏการณ์ให้เราเห็นภาพชัดนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่บางกระเจ้าด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณนิตยาบอกไปละค่ะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงจุดพีคเลยนะคะเอลนิโญเนี่ยก็คงจะเจอกันหนักๆเนี่ยนะต้นปี 67เนี่ยคงจะเห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นตอนนี้คณะทำงานนะคะทั้งรัฐบาลชุดเดิมและว่าที่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยก็กำลังเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ดิฉันพูดคุยกับอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานแก้ปัญหาเอลนิโญของพรรคก้าวไกลด้วยค่ะอาจารย์เปิดเผยนะคะว่าคณะทำงานชุดนี้นะคะหารือกันมาแล้ว2รอบด้วยกันมีความกังวลเรื่องน้ำน้อยโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่อาจจะส่งผลถึงเรื่องของปัญหาน้ำเค็มรุกด้วยและในอนาคตนะคะคุณผู้ชมประมาณช่วงต้นปีเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเห็นน้ำเค็มที่มีผลกระทบไปถึงระบบการประปาด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้ค่ะเวลานี้คณะทำงานเปลี่ยนผ่านจึงมี5แนวทางนะคะในการจัดการกับเรื่องนี้ค่ะ
ทั้ง8พรรคเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันว่าเรื่องเอลนีโญเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก สัญญาณขณะนี้ที่พยากรณ์ได้เนี่ยจะเป็น สัญญาณเรื่องเอลนีโญไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2567 แต่อาจจะยังยาวนานกว่านั้นนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือมันอาจจะใกล้เคียงกับเมื่อปี 2558-59 ก็คือสัญญาณเอลนีโญเนี่ยอยู่ต่อเนื่องกันจนถึง ระยะเวลา 19 เดือนนะครับเพราะงั้นขณะนี้เรายังติดตามสถานการณ์เรื่องนี้โดยใกล้ชิดส่วนแนวปฏิบัติที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็น 5 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการติดตามสถานการณ์และก็การพยากรณ์ในลักษณะที่เป็นเฉพาะจุดนะครับเพราะว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ย จะเกิดผลกระทบแตกต่างกันคือโดยภาพรวมเนี่ยมีฝนน้อยกว่าปกติแต่ว่าแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันประเด็นที่2ก็คือเราจะ บริหารจัดการตัวอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และก็ขนาดกลางด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเรายังไม่ทราบว่าเอลนีโญเนี่ยจะจบปีไหนซึ่ง เราจำเป็นจะต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหมายถึงว่าเราเป็นรัฐบาลคงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามารายงานสถานการณ์และก็ฉากทัศน์หรือ scenario ต่างๆเพื่อที่จะมองว่าเราควรจะบริหารจัดการน้ำในลักษณะใดการที่3ก็คือการเสริม เรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและก็น้ำเพื่อการเกษตรแบบเร่งด่วนนั่นก็หมายถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการประปา ทั้งนครหลวงและก็ภูมิภาคให้ส่วนเรื่องการเกษตรก็จะมีการสำรวจเรื่องการขุดเจาะบาดาลนะครับและก็การปรับปรุงแหล่งน้ำสาธารณะเพิ่มเติมเพื่อให้ สามารถรับมือได้ก็อย่างน้อยรับน้ำในฝนช่วงนี้ได้ ประการที่4ก็คือเรื่องของการที่จะต้องปรับแผนในการปลูกพืชปีนี้อาจจะฤดูฝนปีนี้อาจจะปรับไม่ทันแล้วแต่ว่า ก็คงจะส่งสัญญาณว่าอย่าปล่อยให้มีการ ปลูกข้าวในขณะที่จะต้องไปรอฝน เรื่องของการที่จะต้องปรับประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดการสูญเสียในระบบน้ำประปา หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการน้ำโดยเฉพาะสำหรับพืชที่มีความสำคัญยกตัวอย่างเช่นทุเรียนหรือข้าวนะครับก็จำเป็นต้องมีระบบการให้น้ำที่ดีขึ้นกว่าเดิมคือสถานการณ์ปีหน้าน่าจะหนักขึ้นมากแล้วก็ปัญหาน้ำเค็มเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่าปกติเพราะว่าเมื่อฝนน้อยนะครับแล้วก็พื้นที่อ่างเก็บน้ำตอนบนมีความจำเป็นต้องเก็บน้ำไว้ในฤดูแล้งปริมาณน้ำที่ไหลลงมาในแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะน้อยกว่าทุกๆปีเพราะงั้นน้ำเค็มเนี่ยก็จะมีการหนุนขึ้น เร็วขึ้นและก็สูงขึ้นนะครับ ที่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็มีตั้งแต่บางกะเจ้าไปจนถึงเขตฝั่งธนเขตนนทบุรีและก็เลยไปจนถึงนนทบุรี ปทุมธานีและเมื่อถึงจุดที่ปทุมธานีก็มีความเป็นไปได้ที่น้ำเค็มเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบคลองประปาแล้วก็ระบบการทำประปา
นั่นคือภาพรวมของคณะทำงานนะคะที่พยายามหาแนวทางการป้องกันและแก้ปัญหาเอลนิโญด้วยส่วนภาคประชาชนเองอาจารย์เดชรัตน์ย้ำว่าสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือการสำรองน้ำนะคะโดยเฉพาะพื้นที่วิกฤตน้ำเค็มรุกที่อาจจะไปกระทบกับพื้นที่ประปานครหลวงของกรุงเทพมหานครทางฝั่งตะวันออกซึ่งมันเกี่ยวโยงกันกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์เอลนิโญไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ชีวิตน้ำอุปโภคบริโภคหรือการเกษตรเท่านั้นแต่ว่ามันมีมูลค่าความเสียหายในทางเศรษฐกิจด้วยตอนนี้ยังอาจประเมินภาพรวมไม่ได้แต่คร่าวๆนี่ก็คงจะหลายแสนล้านบาทดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คงต้องจับตาดูนะคะการทำงานกันต่อไปด้วยค่ะ